วันนี้ Encon อยากชวนทุกคนมาดูตัวอย่างผลงานของกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกัน ตาม Encon มาเลยครับ กองทุนได้จัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานต่างๆ ใช้ในการดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ เพื่อผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน และพัฒนาพลังงานทดแทน การลดค่าใช้จ่าย ลดการนำเข้าพลังงาน เพิ่มการพึ่งพาตนเอง และสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ตัวอย่างการสนับสนุนไปยังชุมชนและเกษตรกร เช่น ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบก๊าซชีวภาพ เตาชีวมวลแบบต่างๆ โดยกระจายอยู่ในชุมชนทั่วทุกภาคของประเทศ ในระยะต่อไป สำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน หรือ สกทอ. มีแผนปฏิบัติการระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2568 ถึง 2572 มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ที่มีความพร้อมในการบริหารจัดการกองทุน เพื่อสนับสนุนนโยบายการอนุรักษ์พลังงาน และพัฒนาพลังงานทดแทนให้แก่ทุกภาคส่วน ด้วย 4 ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย 1. การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการกองทุน 2. การพัฒนา สกทอ. สู่องค์กรดิจิทัล 3. การยกระดับ สกทอ. ให้เป็นที่ยอมรับในการเป็นองค์กรธรรมาภิบาล 4. การพัฒนา สกทอ. สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง Encon หวังว่าทุกคนจะรู้จักและได้ทราบว่าภารกิจของเรารวมถึงผลงานมีอะไรบ้าง แล้วอย่าลืมช่วยกันเลือกใช้พลังงานสะอาดกันมากๆนะครับ สวัสดีครับ